สะดวกสบายไปพร้อมกับระบบ Wireless Charging นะครับ ซึ่งสามารถชาร์จไร้สายได้ไม่ว่าเราจะไปไกลหรือใกล้นะครับผมเราก็สามารถใช้ระบบนี้กับโทรศัพท์ที่รองรับนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับสายชาร์จที่เป็น USB กับ Type C นะครับผม มาพร้อมควบคู่กันเลยสำหรับโทรศัพท์ที่มีระบบ Wireless Charging นะครับผมตั้งแต่ iPhone 10 ขึ้นไป หรือว่าตัว Android ที่รองรับ Wireless Charging นะครับผมก็สามารถ นำโทรศัพท์ไปวางไว้บนแท่นชาร์จไร้สายนะครับ รอสักครู่แล้วแบตก็จะขึ้นนะครับผม ยกระดับการขับขี่กับ Ford Next Gen ที่มาพร้อมกับการปรับโหมดการขับขี่ถึง 4 โหมดด้วยกัน เพียงคุณสามารถกดปุ่มง่ายๆตรงคอนโซลนะครับผม ปุ่มเดียวเท่านั้นก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมด โหมดแรกคือปกติ ปกตินะครับ ประหยัด ลากหรือพ่วง แล้วก็ถนนลื่นนะครับผม ตามความเหมาะสม ตามสภาพอากาศและสภาพภูมิทัศน์ที่เราเห็นนะครับ ก็สามารถปรับโหมดได้ตามความต้องการของเราเอง และก็ตามสถานการณ์ที่เราเจอ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใช้เบรกมือไฟฟ้านะครับผม เพียงแค่เรา กดดึงขึ้นก็จะเป็นการเปิด ระบบเบรกมือไฟฟ้า แล้วถ้าเราจะทำการปลดแล้วก็เพียงแค่เหยียบเบรกแล้วก็ปลดลงนะครับ ทีนี้รถก็จะปลดระบบเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อย มาดูการตั้งค่า Auto Brake Hold ใน Sync 4 กันนะครับ กดที่มุมรถตรงขวา แล้วก็กดคำว่า Auto Hold จากนี้เราก็สามารถเหยียบเบรกขณะที่อยู่กลางไฟแดงนะครับผม เพื่อที่จะให้รถหยุดอยู่นิ่ง โดยที่ไม่ต้องใส่เกียร์ P หรือว่าเกียร์ N ง่ายไหมครับสำหรับการ ใช้เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็การใช้โหมด Auto Hold ง่ายๆ สะดวกใช้ในชีวิตประจำวัน